นี่ครับ ธงชาติไทยดังไกลถึงสวีเดนนะครับพี่น้อง คนสวีเดนนะพี่น้องเป็นฝรั่งนี่แหละคือเป็นชนยุโรปนะซึ่งอยู่ห่างไกลมากจากประเทศไทยแต่เขาพร้อมที่จะเลือกอยู่เคียงข้างประเทศไทยเนาะ ชูป้ายนะพี่น้องเนาะว่าไม่เอาแล้วแคนโบเดียเนาะจะอยู่เคียงข้างประเทศไทย ชูธงชาติไทยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านี่ฉันอยู่เคียงข้างประเทศไทยนะเขมรเนี่ยหลอกลวงไม่ดีฉันไม่คบฉันไม่ชอบเนาะฉันรักประเทศไทยนี่คือสิ่งบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า ในการที่ประเทศไทยนะพี่น้องไม่ใช่แค่ประเทศไทยไม่ใช่แค่คนลาวที่อยู่เคียงข้างกัน ทั่วโลกนะหลายประเทศก็อยู่เคียงข้างประเทศไทยเดี๋ยววันนี้บ่าวยอดเองจะพาทุกคนไปดูเนาะ ร้องเพลงชาติไทยชูธงชาติไทยในสวีเดนนะครับ
พระไทยของไทยทุกสุวรรณอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างพิชาติปรี ฉลองประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย ชัยโย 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 ชัยโย
โอ้โหนะครับพี่น้องนั่นคือ เสียงจริงนะพี่น้องคลิปจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะก็มีทั้งคนไทยเองนะท่านผู้ชมเนาะที่ไปอยู่สวีเดนเนาะไปแต่งงานที่นู่นแล้วก็จะมีครอบครัวของเขาแล้วก็คนสวีเดนเองนะพี่น้องที่รักประเทศไทยสุดหัวใจนะท่านผู้ชมนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งอีกที่บยอดภูมิใจซึ่งบยอดเองก็ชอบนักเตะหลายคนที่เป็นนักเตะระดับโลกเนี่ยอยู่ในสวีเดนไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยนะ ซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะพี่น้องแล้วก็ อิซักนะแล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยซึ่งว่ามาอยู่กับทีมที่บยอดรักนั่นก็คืออาร์เซนอลเนาะวิกเตอร์ยอกิเลสนะซึ่งบยอดเองก็ชื่นชอบนะพี่น้องนะถือว่าเป็นเป้าหมายเลยถ้าถ้าบยอดคิดเนาะแต่ ทางอาร์เซนอลเองก็ซื้อมาจริงๆบยอดก็ยิ่งมาวันนี้ยิ่งรักยิ่งชอบสวีเดนอีกท่านผู้ชมเพราะว่าเขานะ เลือกที่จะอยู่เคียงข้างนะท่านผู้ชมนะ ประเทศไทยนะถึงอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ก็ยังมีคนสวีเดนที่เขารักนะครับประเทศไทยมากๆนะครับรัก จริงๆนะครับ ชูป้ายชูธงชาติไทยนี่คือ ประเทศไทยนะครับไม่ได้ยืนอยู่ตัวคนเดียวนะ นะหลายคน ทั่วโลกเนี่ยหลายประเทศนะครับก็มองเนี่ยครับว่าประเทศไทยนี่แหละ นะคือทำที่ถูกทำถูกต้องที่สุดแล้วนะแต่เขมรเองอยากเคลมอยากได้นะครับท่านผู้ชม คือเขมรเองเนี่ยคนต่างชาติเขาก็มองแล้วว่า ไม่ดีนะไม่สมควรทำนะสิ่งไหนที่ไม่ดีนะเขาก็ ไม่เก็บไว้เหมือนเหมือนเหมือนงานนี้เนาะเหมือน คลิปนี้ก็ถือว่าสวีเดนเขาก็เลือกที่จะโชว์ธงชาติไทยเพราะเขาคิดอยู่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยคือไม่ได้รังแกคนอื่นนะแต่ว่าเป็นการปกป้องนะ อธิปไตยของประเทศไทยไว้นะเป็นการ ป้องกันตัวนะครับ ทุกคนทั่วโลกเขามองเห็นแต่เขมรเขาไม่เห็นเองคือพยายามที่จะใส่ร้ายประเทศไทยโดยเฉพาะช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือมีเหตุการณ์ที่คนไทยนะครับไป ตุยอยู่ในเขมรซึ่ง ไม่ได้รับการรักษานะเนื่องจากว่าไม่มีเอกสารต่างๆเนาะ ถ้าตาม หลักสากลหรือว่าเหมือนประเทศไทยเนี่ยที่มีหลักมนุษยธรรมเนี่ยก็คือเขาก็จะดูแลนะครับนะเขาจะรักษาก่อนนะครับแต่นี่คือเขมรเนี่ยทิ้งให้ตุยอยู่ข้างทางโอ้โหนะครับน้องได้เห็นแล้วก็คือ น่าสมเพชมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ บอยศเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่บอกได้เลยว่า ไม่ชอบพฤติกรรมของเขมรนะท่านผู้ชมนะบอยศพูดได้เลยว่าไม่ชอบนะไม่โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ เขมรนะครับ ทำเองทั้งหมดนะซึ่งประเทศไทยไม่ได้เคยก้าวล่วงถ้าเขมรไม่ริเริ่มก่อนยิงก่อนนะ เขมรยิงมาก่อนเขาแค่สวนกลับนะแต่อาจจะเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยไทยเนี่ยล้ำสมัยมากกว่าร้อยปีนะมันก็เลยทำให้เหมือนว่าเป็นการรุนแรงเนาะทำเกินกว่าเหตุไม่ใช่นะคือขนาดคนที่อยู่สวีเดนนอร์เวย์เนาะญี่ปุ่นเกาหลีนะเขาก็ยังเลือกที่อยู่เคียงข้างประเทศไทยครับ เพราะว่าเขาเห็นความจริงนะเขา ดูว่าเออเนี่ยคนเขมรนี่ชอบสร้างเรื่องนะครับ มันไม่ได้มีความคิดที่ดีๆเลยนะครับมีความคิดที่อคติกับคนไทยนะคนต่างชาติพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างประเทศไทยวันนี้ธงชาติไทยดังไกลถึงนอร์เวย์นะครับขอโทษไปดังไกลถึงสวีเดน นอร์เวย์ก็มีนะครับท่านผู้ชมนะนอร์เวย์ก็มีแต่ คลิปนี้คือสวีเดนนะบอยอดก็ยิ่งหลงรักเนาะเพราะว่าทีม love ทีมรักคืออาร์เซนอลเนี่ยก็มีนักเตะเนี่ย สวีเดนเนาะก็ ก็ถือว่า รักขึ้นไปอีกนะท่านผู้ชมวันนี้ก็คืออยู่เคียงข้างกับบอยอดเลยนะพี่น้องนั่นก็คืออยู่เคียงข้างประเทศไทยนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นเป็นคลิปที่บอยอดเห็นแล้วก็คืออุ่นใจนะไม่ใช่แค่ว่าคนที่อยู่ในชายแดนนะคนที่อยู่ สามสี่ ประเทศอ้อมข้างเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่น้อง คือมันไปไกลมากๆธงชาติไทยนะพี่น้อง ไม่ใช่แค่ บ่าวยอดเห็นเขมรเนี่ยไปชูธงชาติเขมรก็คือจะมีแต่คนเขมรนะท่านผู้ชม แต่นี่คือมีคนไทยนะครับ แล้วก็มีคนต่างชาติ ที่ ไม่ได้รับค่าจ้างเนาะแต่มาด้วยความเต็มใจนะครับ มาด้วยการรักและหวงแหนนะครับผืนแผ่นดินไทย อย่างเช่นบ่าวยอดเองนะพี่น้องบ่าวยอดเองก็ทำเต็มที่นะครับ เพื่อปกป้องนะผืนแผ่นดินไทยที่ให้โอกาสนะครับบ่าวยอดได้มาทำมาหากินในประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ล้วนแต่เป็น ผลกรรมนะครับพี่น้องเขมรที่ทำร้ายนะครับ ย่ำยีหัวใจของคนไทย วันนี้โดนคนต่างชาตินะพี่น้องคนทั่วโลกนะครับ เอาคืนนะพี่น้องเอาแบบเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆนะเลือกที่อยู่เคียงข้างประเทศไทยนะแล้วก็ เขียนป้ายอย่างชัดเจนว่าไม่เอาแคนโบเดียนะแคนโบเดียเนี่ยไม่สนใจละเนื่องจากว่าหลายประเทศก็ช่วยเหลือเต็มที่นะครับท่านผู้ชมแต่คือไม่ไม่เคยเห็นหัวนะครับพี่น้องไม่เคย เห็นความรู้สึกใดๆเลยท่านผู้ชมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้บ่าวยอดเองก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนเมื่อจุผู้ทุกคนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ